ช็อกวงการหมอลำค่ะพี่น้องค่ะ หลังจากที่นางเอกหลักของใจเกินร้อยนะคะ ได้ลาลงจากคณะหมอลำใจเกินร้อยพี่น้องคะ กลางฤดูกาลเลยนะคะ หลังจากที่นะคะเป็นข่าวเรียกได้ว่าเป็นข่าวช็อกวงการหมอลำ นางเอกสาวต่าย สุวนันท์นะคะ พี่น้องคะ ได้ลาลงจากการเป็นนางเอกหมอลำใจเกินร้อยค่ะพี่น้อง เกิดอิหยังขึ้น ลาลงแบบกระทันหันแบบบ่ได้ตั้งโตนะคะ แล้วหลายคนคอมเมนต์หลายหลายแฮงพี่น้อง เข้ามาคอมเมนต์ต่างๆ นานาว่าเกิดอะไรขึ้น ถึงได้ลาลงจากใจเกินร้อยแบบกลางฤดูกาลแบบนี้นะคะ บอย ศิริชัยนะคะ เพิ่นก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวนะคะ หลังจากที่นางเอกต่าย สุวนันท์นะคะ ได้ลาลง ลงก็บ่ลงผู้เดียวเด้พี่น้อง ไปกับพิธีกรคู่ใจนั่นก็พงษ์ ลำเพลินค่ะพี่น้อง นั่นก็เป็นพิธีกรหมอลำใจเกินร้อยนะคะ ซึ่งก็เมื่อเดือนสองเดือนที่ผ่านมาเพิ่นก็ได้ประกาศโตเป็นแฟนกันนะคะ แล้วอยู่ๆก็มาเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นนะคะ ทำให้บอสบอย ศิริชัยนะคะ ถึงกับเว้าบ่ออกคือกันพี่น้อง แล้วหลังจากที่เหตุการณ์นี่นะคะ หลายคนก็สงสัยว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ เฮามาฟังจากปากพิธีกรนะคะ ก็คือคุณพงษ์ พงษ์ลำเพลินนะคะ ว่าเพิ่นมีสาเหตุอันใด หรือว่าเหตุผลอันใดที่เพิ่นได้ลาลงจากใจเกินร้อยกะทันหัน พี่น้องมาฟังคลิปนี้นะคะ จากพิธีกรของใจเกินร้อยค่ะพี่น้อง
นะครับ ผมก็ว่าผมอยู่นี่มาโดนเติบแล้วนะครับ ผมก็บ่เคยเฮ็ดอีหยังแบบนี้จักเทื่อนะครับ ไม่เคยทำ บัดนี้ในเมื่อน้องตัดสินใจจังซี่ ผมก็ต้องเคารพ เอา เคารพการตัดสินใจของเจ้าเด้อ คันว่าลงก็ลง ถ้าไปก็ไปนำกันล่ะ คันว่าจั่งซั้น ก็เลยคิดจังซี่ ผมก็เป็นห่วงน้อง คันให้น้องลงผู้เดียวมันก็ เอา ลงก็ลงนำกัน ผมก็ลงมาเลยนะครับ มันก็กลางฤดูกาลนั่นแหละ ไม่เคยคิด คนทำแบบนี้ ตั้งแต่ก่อนผมก็ว่าคุณทำไม่ถูก คุณต้องอยู่ให้มันครบฤดูกาลก่อนนะครับ ผมก็คิดแบบนี้คือกันนั่นแหละ แต่ว่าในเมื่อที่มันจำเป็นอีหลี มันสุดอีหลีนะครับ ก็เลยตัดสินใจลงนะครับ ตัดสินใจลงแล้วนะครับ ส่วนที่พี่น้องถามว่าสิไปอยู่ไส สิไปเฮ็ดจั่งใด ยังบ่ทันได้มีความคิดว่าสิไปอยู่ไส หรือว่าสิไปเฮ็ดจั่งใดพี่น้องครับ ก็เปิดฤดูกาลแล้วก็สิคุยกับหัวหน้าคือเก่าหั่นล่ะ คันเพิ่นให้ความเมตตาเฮาก็สิกลับคืนไปซอยเพิ่นคือเก่า แต่ว่าคือจั่งใดก็บ่ทันได้ฮู้จักนะครับ ผมบ่ทันได้ฮู้จัก ผมก็ยังเว้ายาวๆไว้ <coughs> นะครับ ขอบคุณพี่น้องที่คนที่เข้าใจนะครับ ติดตามเหมือนเดิม ผมก็ขอบคุณพี่น้องหลายๆนะครับ แล้วก็คนที่เคยติดตามนะครับ แล้วก็เซาติดตามไปแล้ว ผมก็ขอบคุณคือเก่านะครับ ผมก็หวังว่าพี่น้องสิเข้าใจแล้วก็เคารพในการตัดสินใจของผมแล้วก็ของน้องนะครับ แล้วก็ <coughs> มีเหตุผลของไผของมันนั่นล่ะพี่น้องครับ มีเหตุผลของไผของมันล่ะ ถามว่ามีอะไรลึกๆไหม ผมบ่จำเป็นต้องเว้าผมบ่จำเป็นต้องอธิบายนะครับ แต่ว่าสำหรับหัวหน้าและแอนอรดีผมยกไว้เหนือหัวคือเก่านะครับสำหรับหัวหน้าก็ยังเป็นพ่อผมเหมือนเดิมก็ยังเป็นอ้ายผมคือเก่าแล้วก็หมอลำใจเกินร้อยก็ยังเป็นบ้านที่ผมให้ความเคารพและก็ฮักคือเก่านะครับผมไม่อยากให้มันมีวันนี้เลย บ่อยากให้มันมีมื้อนี้เลย บ่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลยซ้ำนะครับแต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างที่เราสะสมมานะครับแล้วก็มันเป็นการออกมาเป็นคำบอกว่าใด มันเป็นออกมาเป็นคำบอกว่าใดคือจังผมส่วนน้องออกมาบอกออกมาไลฟ์สดน้องก็บ่กล้าเว้าน้องย้านน้องน้ำตาไหลไห้ นะครับน้องบ่กล้าแม้แต่กระทั่งที่มานั่งไลฟ์สดคือผมเลย นะครับ
ค่ะ
น้องทำไม่ได้
เนี่ยพี่น้องฟังเบิงเหมือนกับจะว่ามีอะไรลึกๆเนาะ
นะครับแต่ว่าผมก็เลยบ่เว้าบ่ได้เพราะว่าเราก็ต้องไปปกป้องคนที่เพิ่นเข้าใจเฮาเพิ่นเคารพในการตัดสินใจเฮานะครับเพราะว่าเพิ่นบ่ฮู้จักว่าเฮาลงย้อนหยังนะครับ ในเมื่อร่างกายเฮาสั่นเฮาสิไปว่าร่างกายมันบ่โอเคมันบ่พร้อมที่จะทำงานแล้วมันเฮ็ดให้องค์กรเพิ่นเสียจังซี่มันก็คือเว้าคือดาราแท้อีกแล้วติป่วยอีกแล้วติไข้อีกแล้วติผู้นี้ออกก็มีแต่ว่าป่วยผู้นี้ออกก็ว่าร่างกายบ่ดีผู้นี้ออกก็ว่าไปดูแลพ่อดูแลแม่แล้วก็ไปเห็นขึ้นวงอื่นจังซี่นะพี่น้องครับ แต่ว่านี่มันก็อีหลีนะครับน้องนอนบ่หลับน้องบ่หลับพลังเทียขับรถไปจังซี่กับพี่จอดให้หนูอ้วกหน่อยจอดข้างทางกับก็ลงไปหากแล้วก็น้องจะวิน ถ้าผู้ใดบ่เคยเป็นโรคนี้จะบ่เข้าใจนะครับวินหัวแล้วบัดนี้ยามมื้อคืนจังซี่ มันจะมีเวลาพักน้อยมากนะครับสำหรับน้องมันจะมีเวลาพักน้อยมากแล้ววันนี้น้องก็นอนจังซี่ อีก2เพลง3เพลงงีบก็นั่งสิไหมพี่น้องครับบ่คิดว่าสินอนหลับแต่มันก็หลับไปหลับไปแล้ววันนี้มันก็ตกฉากแล้วเหตุให้ องค์กรแล้วก็เหตุทำให้เพื่อนร่วมงานทำงานยากในเมื่อเหตุงานยากแล้วก็เลยตัดสินใจว่าก็สั่นกับเฮากับภาคสร้างให้ผู้อื่นขึ้นมาแทนสิดีบ่เพราะว่าเจ้าอยู่ต่อไปเจ้าก็สิเป็นแบบนี้ต่อไปอย่างประมาณนี้น้องก็สิรู้สึกว่าน้องก็เป็นแบบนี้ต่อไปก็เลยตัดสินใจพี่น้องครับ แต่ว่าความฮักก็ยังมีคือเก่าออกมาถึงไห้เด้พี่น้องครับถึงไห้มานำทาง ไห้มานำทางก็ว่าเจ้าตัดสินใจเราเจ้าก็ต้องเข้มแข็งตัว
ค่ะพี่น้องก็คือฟังเป็นบางช่วงบางตอนของ
จังซี่แหม เจ้าตัดสินใจแล้วเจ้าก็ต้องเข้มแข็งเจ้าไปไสอ้ายก็ต้อง
พิธีกรของ ใจเกินร้อยนะคะก็คือคุณพงษ์ลำเพลินนะคะซึ่งเพิ่นก็ได้แม่ออกมาเว้าในแง่มุมของเพิ่นก็ลักษณะแบบนี้แหละค่ะพี่น้องว่า มีอะไรอยู่ลึกๆ แม่นบ่พี่น้องฟังเบิ่งเป็นคือยายสิทธิ์บ่หมายถึงว่ามันเป็นเรื่องที่สะสมหรือว่า อีหยังมาโดนแล้วจังซี่แหมเพิ่นเว้าออกมาแหมพี่น้องแล้วเฮาก็บ่รู้หรอกว่าโดยตื้นลึกหนาบางแล้วเกิดอะไรขึ้นกันแน่นะคะแล้วล่าสุดค่ะพี่น้องคะหลังจากที่ น้องต่ายสุวนันท์นะคะกับคุณพงษ์เนี่ยได้ลงกลางฤดูกาลถือว่าเกือบสิจบฤดูกาลเลยเด้พี่น้องแล้วบอสบอยสิริชัยเพิ่นก็ได้ออกมาเว้าแล้วว่าอ้ายขอได้บ่ขอให้อยู่จนจบฤดูกาลได้บ่เหลืออีกแค่เดือน2เดือนนึงอดทนสู้ต่อไป มีอีหยังอึดอัดใจกะเว้าออกมาเพิ่นก็เว้าเด้หัวหน้าบอยเพิ่นก็เป็นคนใจกว้างอยู่แล้วเนาะเพิ่นก็ให้โอกาสแล้วเพิ่นก็ถามไถ่เด้พี่น้องว่าสาเหตุจริง ๆ แล้วแม่นอีหยัง แต่ก็บ่ได้รับคำตอบที่ชัดเจนจากทั้งสองคนนะคะ พี่น้องคะว่าเกิดจากอีหยังแล้วคอมเมนต์พี่น้องคะมันก็ออกเป็นสองแง่สองมุม คนที่เข้าใจกะมีพี่น้อง คนที่บ่เข้าใจก็หลายพี่น้อง หลายคน เพราะว่าบางคนก็ว่าก็จั่งที่เฮาฮู้กันนะคะ พี่น้องว่าเพิ่นได้เปิดโตเป็นแฟนกันนะคะ คุณน้องต่ายสุวนันท์กับพงษ์ลำเพลินนะคะ แล้วเพิ่นมีอาการวิงเวียนแล้วก็อ้วก หรือว่าน้องจะท้องจั่งซี้ก็มีคนเข้าใจค่ะพี่น้อง ซึ่งเฮาเว้าได้นะคะเฮาก็บ่แม่นว่าได้ฟันธงเฮาแค่คิดว่านะคะ หรือว่ามีจากเหตุการณ์หรือว่าสาเหตุนี้บ่ที่ทำให้น้องต่ายถึงแบบว่าอึดอัดหรือว่าทำงานให้หัวหน้าบ่เต็มที่แล้วเพิ่นก็อยากลาลง อันนี้เฮาคิดไปเด้พี่น้อง คิดไปหลายแง่หลายมุมมันเถาะค่ะ แต่ว่าบอสบอยเพิ่นก็เว้าแล้วว่ามีหยังก็ให้บอกนะคะ มีหยังก็บอก ขออยู่ต่อให้จบฤดูกาลแล้วค่อยลงได้บ่นะคะก็บ่ได้รับคำนะคะ แล้วทั้งสองคนก็ได้อำลาลงจากใจเกินร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะนี่คือเหตุผลหรือว่าประเด็นเดือดในช่วงหลังสงกรานต์มานี่ให้วางซั่นพี่น้องถือได้ว่าเป็นข่าวช็อกวงการหมอลำนะคะ เพราะว่าพิธีกรอย่างคุณพงษ์ลำเพลินนี่เพิ่นก็อยู่กับใจเกินร้อยมา 4-5 ปีแล้วเด้พี่น้อง5 ปีแล้ว จะครบ6 ปีแล้วซ้ำนะคะ แล้วก็น้องต่ายสุวนันท์นี่ก็เป็นนางเอกหลักของใจเกินร้อยพี่น้องมาตั้งแต่ใดแต่ไรเลยนะคะ แล้วเกิดอะไรขึ้นนะคะ เดี๋ยวก็คงสิชัดเจนมากกว่านี้นะคะ เดี๋ยวสินำเรื่องราวของระหว่างทั้งสองท่านนี่แหละนำมาเว้ามาคุยสู่พี่สู่น้องฟังให้ชัดเจนกว่านี้นะคะ แต่ตอนนี้เพิ่งจะได้รู้แค่นี้แหละค่ะว่าน้องได้ลงจากใจเกินร้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ค่ะสำหรับเรื่องเล่ามื้อนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ